ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเอเป็กตัวตึงบุญนันท์เก่งเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดการมองเห็นคอมเมนต์คนที่มาแสดงความคิดเห็นอย่างเช่น พวกมิจฉาชีพ หรือคนที่เอาลิงก์แอบอ้างมาแปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับ มีวิธีการแก้ยังไง และทำยังไง เดี๋ยวเรามารับชมมาพร้อมกันเลยนะครับ แต่ก่อนเราจะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และคนไหนที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกก็อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีดตรงนี้เลยนะครับ ไปที่หน้าโปรไฟล์ อ่ะ เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป นี่อันนี้อันนี้เป็นโพสที่เราต้องที่เราโพสต์อยู่ ให้มากดจุดสามจุดตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลย อ่า แล้วก็มาอ่านตรง แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับว่าใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณ กดเข้าไปเลยครับ อ่า มันจะมีให้เลือก มันจะมีให้เลือกตามตามดังนี้เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีให้เลือกตามดังนี้เลยนะครับ สาธารณะ เพื่อนและผู้ติดตาม เพื่อน และ ไอ ดี Profile แล้วเราก็มากดติ๊กตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเลือกต้องการสาธารณะ เราก็ติ๊กไว้ ถ้าเราเลือกต้องการ Profile ไอ ดี แล้วก็มากดตัวติ๊กไว้นะครับ และให้มากดคำว่าเรียบร้อย อ่ะ พอปิด พอปิดการความคิดเห็นแล้วนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมานะครับ ให้เรามากดที่จุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดดู กดดูในในมุมมองนะนะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่มีกดไลค์แสดงความคิดเห็นแล้วนะครับ อ่า แค่นี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ สอนวิธีการปิดการมองเห็นในคอมเมนต์บน Facebook นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนั้นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และอย่าลืมฝากกดกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมเอเป็กตัวตึงบุญนันลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ